ว้าว อากาศสดใสจังเลยค่ะ มองไปบนท้องฟ้า โอ้โห อากาศแจ่มใสจังเลย แต่ เฮ้ย เสียงอะไรอ่ะ อ๋อ เหมือนฝนจะตกเลยค่ะ งั้นครูมิ้มขออนุญาตไปใส่ชุดกันฝนก่อนนะคะ ครูมิ้มชุดพร้อมแล้วค่ะ พร้อมที่จะสู้กับสายฝนแล้วนะคะ ตอนนี้ครูมิ้มก็สามารถออกไป ข้างนอกได้แล้วโดยที่ไม่เปียกฝน แล้วก็เสี่ยงเป็นหวัด หรือว่าตัวร้อนหรือว่าไอจามนะคะ อาวุธครูมิ้มมีอยู่ 3 อย่างก็คือ อย่างที่ 1 คือ ร่ม อย่างที่ 2 คือ เสื้อกันฝน อย่างที่ 3 คือรองเท้าบูทนะคะ แบบนี้ครูมิ้มก็ออกไปข้างนอกได้แล้วโดยที่ไม่ต้องเสี่ยงเป็นไข้หวัด ไอจาม หรือว่าตัวร้อนอีกแล้วนะคะ ครูมิ้มออกไปข้างนอกแล้วนะคะ บ๊ายบาย เด็กๆคะ คุณครูเริ่มสอนเพลงเด็กๆไป1เพลงเลยค่ะ คุณครูขอวางร่มก่อนนะคะ เพลงที่ครูมิ้มจะสอนคือชื่อว่าเพลงหลบฝนค่ะ เดี๋ยวเด็กๆลองฟังครูมิ้ม1รอบนะคะ คุณครูจะร้องและทำท่าประกอบเลยนะคะ ส่วนครั้งที่2ให้เด็กๆร้องตามคุณครูมิ้มนะคะ รอบแรกเด็กๆดูคุณครูมิ้มก่อนนะคะ ชื่อเพลงหลบฝนค่ะ 1 2 3 ซ่าซ่าซ่าฝนตกลงมากระเด็นเป็นฝอย เด็กๆหลบฝนกันหน่อย เด็กๆหลบฝนกันหน่อย เปียกฝนเล็กน้อยจะเป็นหวัดเอ่ยฮัดเช่ฮัดเช่ฮัดเช่ ฮัดเช่ฮัดเช่ฮัดเช่ รอบนี้เด็กๆร้องตามคุณครูนะคะ ซ่าซ่าซ่า ฝนตกลงมากระเด็นเป็นฝอย เด็กๆหลบฝนกันหน่อย เปียกฝนเล็กน้อยจะเป็นหวัดเอ่ย ฮัดใช่ฮัดใช่ฮัดใช่ ฮัดใช่ฮัดใช่ฮัดใช่ โอ้โห จามเสียงดังฟังชัดมากเลยค่ะ เพราะมากเลยนะคะ คนเด็กคนไหนที่ร้องได้เพราะแล้วนะคะ ส่งคลิปวิดีโอกลับมาให้คุณครูมิ้มดูบ้างนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูมิ้มต้องไปเดินเล่นก่อนนะคะ เพราะชุดครูมิ้มพร้อมแล้วนะคะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่นะคะ